วัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire วันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับซึ่งเป็นกิจกรรมอะไรนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับบอกเลยว่า ชุดเดียวนะครับมีอะไรหลายอย่างมากมายนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบตรงที่แบบว่าต่อโทเค็นไปอัพนะครับมันไม่ได้เหมือนชุดแบบเดิมๆอย่างในห้องแลบทุกคนนะครับมันไม่ได้เหมือนชุดหลักๆนะครับไม่ว่าเป็นแรมเพจบูย่าหรือว่าเดอะคอปป้านะครับตอนนี้เป็น W เอ่อ เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส Galaxy นะครับก็ผมรู้สึกว่า อันเนี้ยแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับแบบซื้อปุ๊บได้ปั๊บอะไรเงี้ยทุกคนนะครับแต่รอบนี้คือซื้อปุ๊บนะครับเราต้องมาอัพโทเค็นอีกนะครับนี่ร้อยร้อยโทเค็นนะครับถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณอ่าหนึ่งพันเพชรนะครับนี่ร้อยพันหกพันหกพันหกนะครับแล้วก็ดีอีกนะครับอันนี้คือเป็นคอลเลกชันนะครับถ้าเราสะสมคอลเลคชันครบสามนะครับสามอันก็จะได้ทั้งหมดนี้นะครับอันนี้แถมนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็น community นะครับอีกยี่สิบโทเค็นก็ประมาณสองร้อยเพชรนะฮะอันนี้สี่ สี่ร้อยเพชรนะครับยี่สิบ สองร้อยเพชรนะครับอันนี้ผมตีแบบว่าเป็นราคาขั้นต่ำนะครับว่าไอ้จะหมดเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะครับผมก็จะคิดคำนวณให้ทุกคนเลยแบบรวดเร็วนะครับว่าอ่าต้องใช้แบบว่าตามแบบว่าตามโทเค็นนะครับอ่ะจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะครับไม่อันนี้ไม่รวมสุ่มนะ หนึ่งพัน นะฮะบวก หนึ่งพันหก นะครับบวก หนึ่งพันหก นะครับแล้วก็บวกแล้วก็ หนึ่งพันหก นะครับแล้วก็บวกสองร้อยบวกสี่สิบ สี่ร้อยนะครับแล้วก็สองร้อยทั้งหมด หกพันหกร้อย เพชรนะครับก็คือซื้อชุดไม่พอต้องเตรียมเพชรมาซื้ออ่าอะไรอะโทเค็นอีกนะครับเนี่ยโทเค็นเนี่ยเราปลดล็อกได้เดี๋ยวเห็นปะโทเค็นละสิบนะครับผมสิบเพชรนะฮะอันนี้คือสามารถซื้อได้หมดเลยตันเลยก็ได้นะครับเห็นปะเขาก็บอกอยู่ว่าซื้อตันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นปะมันจะใช้ทั้งหมดแบบว่ากี่อันกี่อันอะไรเงี้ยครับทุกคนเนี่ยเราก็ซื้อได้เลยเราจะซื้อเท่าไหร่นะครับตันก็ก็เก้านะครับอืมเนี่ยแหละครับทุกคนสิบ สิบโทเค็นนะพิมพ์ได้นะครับเราจะซื้อหนึ่งก็คือสิบบาทนะครับหนึ่งโทเค็นก็คือสิบเพชรนะฮะอ่าหนึ่งร้อยโทเค็นก็นั่นแหละครับ หนึ่งพัน นะฮะอืมเดี๋ยวรอดูนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งพัน นะฮะเห็นไหมเป๊ะเลยนะครับถ้าไม่ใช่คูปองนี่ครับ หนึ่งพัน นะฮะก็คิดคร่าวๆถ้าจะเอาทั้งหมดนะครับแบบว่าเราไม่สุ่มกล่องนะก็ใช้ทั้งหมด หกพันหกร้อย เพชรนะครับนี่แค่ชุดนะแค่ชุดตรงนี้นะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะครับชุดก็ไม่ได้แบบอะไรบ้างเท่าไหร่นะครับก็บอกตรงๆนะครับแต่ก็มันควรหาเพราะว่ามันมีท่าทางนี้นะผมชอบท่าทางนะครับนี่ก็ควรสุ่มนะครับแล้วก็เป็นอดีตท่าทางเปิดตัวหรือเปล่านะครับอ่ โคตรสวยนะครับ อันนี้เป็นท่าทางแบบว่าขั้นสีแดงเลย เออ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า อืม ที่เปิดอะที่เปิดแบบว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยครับทุกคนให้ดู อืม อาวุธ อาวุธแต่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นท่าทาง นี่ได้เป็นของอันนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นของแรมเพจเนาะ อืม แปลงร่างนะครับ อันนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารอบนี้จะแปลงร่างได้อะไรหรือเปล่านะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ มีท่าเปิดตัวใหม่แน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นท่าทางที่เข้ามานะครับ อ่า นะครับ ประมาณนี้ แต่ผมว่าแค่ติตรงนั้นเฉยๆนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยชุดแรมเพจชุดอะไรเนี่ยหลายๆอย่างเขาสุ่มมา แต่ทีตรงนี้ก็ใช้เพชรอยู่แล้วทุกคนใช่ไหมอ่า อันนี้ใช้กี่เพชรนะครับ ก็จะคำนวณไปอีกนะครับ เมื่อกี้ใช้ไปแล้วนะ หกพันหกร้อย นะครับ ถ้าไปคิดแบบว่าเรามาสุ่มนะ อ่า หกพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ เก้า บวก เก้า บวก สิบเก้า สามเก้า หกเก้า เก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า อันนี้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่ อันนี้ก็นั่งถูกนะครับ หนึ่งหนึ่งสามสอง นะครับ แล้วก็บวกอีก หกหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เท่ากับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เพชร เนี่ย คือเกือบหมื่นเพชรละชุดเนี้ยนะครับ เกือบหมื่นแล้วทุกคนนะครับ แต่ถ้าเราไม่สุ่มตรงนี้นะครับ เราหลักๆเลยวันนี้ก็คือเราได้ละ สุ่มตรงนี้ไป สิบห้า โทเค็น เราประหยัดไปละ หนึ่งร้อย อืม ร้อยเพชร สองร้อย สองร้อยห้าสิบ เพชร ประหยัดไปละ สองร้อยห้าสิบ เพชร แล้วก็มันจะมีแบบว่าเติมเงินนะครับ นี่ได้มาอีกสิบ ก็ประหยัดไปอีกร้อยนะครับ สามร้อยห้าสิบ ลบไป สามร้อยห้าสิบ นะครับ ทุกคนก็คำนวณเอานะครับ ลบ สามร้อยห้าสิบ จาก หกพันหกร้อย ก็จะเป็น สามสองห้าศูนย์ นะครับ สอง อ่า หกพันสองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ อ่า ประหยัดลงมาอีกนะฮะ อ่า แล้วก็เราก็ต้องไปซื้อข้างในนะครับ ซื้อกล่องนะครับ นี่มองมาแนะนำให้นะครับ เนี่ย ซื้อกล่องตรงนี้นะครับ ถามว่ากล่องนี้คุ้มตรงไหน คุ้มตรงนี้นะครับ มันมีชุดอยู่ข้างใน ถ้าเราได้ชุดเลย มันก็จะคุ้มไปอีกนะครับ เพราะว่าแต่ละชุดเนี่ย มันชุดละ พันหกร้อย โทเค็นเลยนะ อ่า แพงมาก แล้วก็มีท่าตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม อ่า นะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ เราสามารถซื้อได้นะครับ แนะนำให้ซื้อเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันเอามาเปิดเนี่ย มันจะได้ลุ้นด้วยนะครับ ผมว่าออกนะ เปอร์เซ็นต์ได้อยู่นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง โอ้โห เยอะเหมือนกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะมากเลยนะ อืม นะครับ พูดกลับกันนะฮะ ก็คือเป็นคาดสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นระดับตำนานอ่ะทุกคนนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่ามีโอกาสออกไหม มีนะครับ ถามว่ามันจะสุ่มตอนไหน เดี๋ยวสุ่มแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ตอนนี้แบบว่ากำลังแบบว่ารอเพชรอยู่นะครับผมเนาะ อันนี้คือแบบว่า เฮ้ย ทำไมพี่บอลไม่เติมล่ะ เติมได้นะครับ แต่ยังไม่เติมนะฮะ อืม เอ้ย ไม่ใช่ สุ่มได้แหละ แต่ยังไม่ได้สุ่มนะครับ แล้วก็โทเค็น เอฟ เอฟ แต่เปลี่ยนละนะครับ ทุกคนเนาะ ก็มีชุดแบบว่าตอนนั้นที่โคตรแพงนะครับ กลับมาให้แลกละ ทุกคนดูดิ เออ นะครับ ดิ ชุดนี้นะครับ เขามาให้แลกละนะครับ ก็มาแลกได้เด้อ นะครับ ดี อืมใครไม่ได้แลกก็มาแลกได้นะครับเนาะหลักๆเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับส่วนว่าพี่บอมก็จะมาเน้นตรงแบบว่าอัปเกรดตรงชุดใหม่นะครับแต่ผมผมขอติตรงนั้นเฉยๆว่าทำไมต้องแบบ ให้มาอัพกงอัปเกรดอะไรอีกนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะเออนะครับ ปกตินี่คือได้เลยปกติมันมีสี่เนาะอันนี้ชุดปกติ อ่าแล้วก็ชุดไม่ปกตินะครับอันนี้คือแบบมี เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะฮะถามว่าสวยไหมทุกคนก็ คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ มีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับมีตกตาเนาะตกตานี่วิบๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับมีสีแดงม่วง แล้วก็ เหลืองสีทองแล้วกันแล้วก็ฟ้าแล้วก็อันนี้เป็นปกตินะครับอ่ะแล้วก็มีท่าทางนะครับมีท่าทางนี่คือแบบว่าสองแบบเลยนี่ อันนี้น่าจะเปิดตัวอันนี้น่าจะเป็นติดตัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าอีกท่าทางที่แบบว่าเต้นได้นะครับก็เท่อยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของเสื้อนะครับ ลองกดดูได้นะครับอ่าเสื้อตอนกระโดดนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ตอนวิ่งนะครับของแบบ ตอนเราวิ่งนะฮะรองเท้าอะไรอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้ตอนวิ่งอันนี้ตอนวิ่งที่กางเกงนะครับเห็นไหมมีเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์ทุกอย่างกระตุกทุกอย่างนะครับ <laughs> อันนี้เอฟเฟกต์เสื้อนะครับหรือเปล่านี่ครับประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกคนถามใจดูแล้วกันนะครับประมาณ หกพัน หกพัน นิดๆ หกพันสองร้อย นะครับถ้าซื้อโทเค็นนะ หกพันสองร้อย นะครับปลดล็อกได้ทุกอย่างเลยนะครับอ่าถ้าซื้อโทเค็นนะย้ำว่าซื้อโทเค็นนะครับถ้าไม่ซื้อเนี่ยก็จะ ยากนิดนึงนะครับมาซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยมีส่วนลดเหมือนกันนะครับ อ่า หกพันสองร้อย ทุกคนตีไปเลยนะครับ หกพันสองร้อย ก็ประมาณ สาม หกร้อยโทเค็น อ่าหกร้อยโทเค็นแต่มันซื้อที่เก้าสิบเก้านะนี่ ครับเก้าสิบเก้ากล่องครับก็ลุ้นนะครับลุ้นนะครับอ่าส่วนตัวก็เดี๋ยวมาลุ้นนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ลุ้นนะครับ อ่านะครับประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมตอนนี้ว่ามีแค่หนึ่งทับสิบสองตอนนี้มีสิบสองชิ้นว่ามีแค่อันเดียวอยู่นะครับก็ หลักๆเนี่ยก็ลองสุ่มดูแล้วกันนะครับส่วนตัวผมว่าสุ่มโทเค็นกล่องโทเค็นดีกว่านะครับประหยัดกว่าเยอะนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอยากให้อ่าดูตรงไหนอีกก็เดี๋ยวบอกให้นะครับแล้วก็ตรงนี้อย่าลืมนะทุกคนมาเช็คด้วยว่าเราได้รางวัลหรือเปล่านะครับส่วนตัวก็ผ่านมากี่วันแล้วเนี่ย สอง สี่ หก เจ็ดวันละไม่เคยได้เลยนะครับก็ เนี่ยแหละครับใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับอืมยินดีจริงๆนะครับคนที่ได้เนี่ยยินดีเลยเหมือนถูกหวยนะครับอ่าได้ของมันสุ่มเหมือนถูกหวยเนี่ยแจกเยอะมากนะครับแต่เขาแจก ยู ไอ ดี แบบว่าสอง สี่ หก แปด สิบ สิบหลักเนาะเออนะครับใครได้ไปก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอ่ารอบนี้นะครับในวันนี้นะอ่ายินดีด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเว็บเติมเกมนะครับ เข้ามาเลยเติมเกมแล้วก็ที่ บี ดอท คอม นะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับ ง่ายๆนะครับ นี่เติมเกมผ่านรูปแบบหลายๆอย่างนะครับ หลายๆโปรก็เติมผ่านอ่า ShopeePay นะครับ นี่ก็คลิกเข้ามานะครับ ก็ใส่ ยู ไอ ดี นะครับ สมมติแบบนี้นะครับ ปึ้ง แบบนี้เลยนะครับ ให้เราใส่ ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ShopeePay ธนาคารหรือว่าเซเว่นหรือว่าธนาคารใหม่นะครับ ก็จะเป็นทางด้านอ่าไทยพาณิชย์เอ้ยไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะครับ เป็นธนาคารกรุงเทพหรือเปล่าตรงนี้นะครับ อ่า มีโบนัสพิเศษด้วยทุกคนดูดิ เออ เติมผ่านธนาคารนะครับ ดูดีครับทุกคน สามารถใส่ต้องการการเติมผ่านจากบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับ นี่ธนาคารแบบได้โบนัสด้วยนะครับ หกสิบแปด เพชรเท่ากันเลยนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เป็นรูปโบนัสพิเศษแบบใหม่นะครับ อ่า นะครับ เติมผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม